โอ๊ยแล้วหนูจะพูดไม่ได้ไหม
ผมจะพามาชม บรรยากาศนะครับ การแย่งเหรียญโปรยทานที่ เอฟ ซี หลายๆท่าน ส่งมาให้พวกเราครับ ดูนะฮะ เมื่อกี้โปรยไปแล้วสองรอบ เหลืออีกหนึ่งรอบครับ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ดูฝั่งนี้ เอาดูดูดูครับดู โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้องเอ้ยบึง โอ้โห ดูครับดูครับ โอ้โห นี่ผมก็ได้นะฮะ ได้ปลา ผมก็ได้ปลาครับ โอ้โห โอ้โห สนุกสนานกันเลยทีเดียว ดูนะฮะ ผม ผมจะโยนไปนะ อ่าดูนะ โยนไปให้เด็กๆฝั่งนู้นนะครับ อ่าดูนะครับ โอ้แย่งกันแล้ว <laughs> ก้มเก็บกันแล้วครับ จะมีใครมาเอาแบงค์ร้อยตัวนี้ก็พอครับ โอ้หวานหวานแล้วหวานแล้ว โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้โห เสียงดังมากเลยครับ โอ้ย จะตีกันเด้อ จะตีกันเด้อ เออ จะตีกัน จะตีกัน โอ้โห ว้ายว้ายว้ายตีกันแล้ว พี่น้องเอ้ย มวนกันขนาดเลย เออ ดูครับ ดูครับ โอ้โห วุ่นวายเลย บอกแล้วนะฮะ วันนี้หยุดเรียนด้วย เด็กๆเพียบ เออ เออ ถ่ายคลิปไปเยอะด้วยครับ ถ่ายคลิปเหรียญโปรยทานนี่เพียบเลย โอ้โห ดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยังไม่หมดนะฮะ ฝั่งนู้น โอ้โห เด็กเยอะครับ เด็กเยอะ เด็กเต็มบ้านเลยครับ เด็กนี่เต็มบ้านเลย ปาดควานเล่น ให้ลูกสาว โอ้โห เยอะมากนะครับ ของควานเลน ดูฮะ นี่ดู ดูแผนกโปรยครับ ดูซะก่อน อ่า ที่เห็นเป็นห่อๆตั้งๆนั่นก็คือ ของคุณยายพลอยแก้วนะครับ เน็ตพันเก้าผมนี่ รู้สึกว่าจะจะไม่ไปแล้วนะฮะเน็ตเน็ตพันเก้าเรานี่ เออ <laughs> ปลาคือได้หลายแท้ โอ้โห ตาวไห้ เอามาแต่โคราชมาไกล ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อุ้ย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  เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้จะเกิดความวุ่นวายนะครับ เอาละครับเด็กๆติดตามมาแล้วครับ เอาละครับพี่น้องคอยดูนะคอยดูนะไปแล้วครับเด็กไปแล้วครับ อ้าวเด็กไปแล้วเด็กไปแล้ว อ้าวเด็กไปแล้วครับ โอ้โหดูนี่ แม่เยอะจริงๆ ไปครับไปวานแล้วครับไปวานแล้ว โอ้โหขอบพระคุณเหรียญโปรยทานทุกท่านที่ส่งมานะฮะอนุโมทนาสาธุบุญให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ อันนี้อะไร โปรยจากข้างบน อ๋อโปรยจากข้างบน โอ้โห ขึ้นไปโปรยจากบนบ้านครับ เออ สุดยอดเลย นี่ฮะ สวัสดีคุณพี่นิสารัตน์นะฮะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อืม นาคผมจะหลับแล้วครับ นาคเสือจะหลับแล้ว อ๋อนาคเสือ อ้าว จะโปรยลงมาแล้วครับ จะโปรยทานลงมาแล้วจะโปรยทานมาแล้ว เอฟ ซี เนี่ยโอ้โห เอฟ ซี เยอะมากเลยครับ มีแต่เด็กๆครับ อืม เป็นเด็กนี่อะไรอะไรก็สนุกนะ อ่าไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้ามีงานบวชงานศพนะฮะ นี่ชอบมากเลย เพราะว่ามีเหรียญนะฮะมีแย่งแย่งเก็บเงินโอ้โห ไอเสก อย่าลักไปซื้อไก่นะเว้ย เออแต่ขายไก่ทิ้งอยู่นะครับ ดูครับ ไปใส่ไปใส่ดีลูกใส่ดี ไปใส่ดีลูกไป ฮะ อ๋อเขากำลังแย่งเงิน แต่จักบาทลูก โอ้ยมันคือหลายกระมูแถววะ เออ ได้หลายโพด ได้เยอะเกิน อืม โอ้โหท่านผู้ชมดู มีโอ้โหนี่ของแท้ครับ นี่หน่วยเก็บเงินของแท้ หน่วยเก็บเงินของแท้ครับมุดใต้โต๊ะเลยครับ อ้าวไม่หว่านต่อเหรอ เออ ถ้าหว่านต่อเนี่ยคงสนุกน่าดู แต่ ถ้าไปหว่านกับช้างนี่ไม่ได้เนาะ
ครับได้ครับ
ไปหว่านกับช้างนี่ถ้าหว่านใกล้ๆช้างนี่เรียบร้อยเลย
โอ้ยกระมุดเต็มท้องช้างเลยพอดี
ต้อง มุดท้องช้างเลยเราต้องหว่านแบบห่างๆ
ลอยออกไกลๆครับ
อ่าหว่านไกลๆอืม เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้ว เออ มีเหตุการณ์นะฮะหว่านหว่านหว่านใกล้ช้างแล้ววิ่งเข้าไปใกล้ๆช้างนะครับ ช้างก็ตกใจนะพี่น้องดูอ่ะ โอ้โหเหรียญ เยอะมากครับแหม่ ต้องแย่งกันสนุก เน็ตหมุนนะเน็ตหมุนต้องขออภัยนะครับ เน็ตหมุนต้องขออภัยว่าบ้านบ้านหลังนี้เป็นพื้นที่อับสัญญาณแต่เราก็จะพยายามเดินหาอ่าสัญญาณที่มันชัดครับ ได้ได้ครับพ่อ ฮะ อ๋อได้กระเป๋าแล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โห ผมก็ได้อยู่นะครับสองสามเหรียญแต่ก็โปรยโปรยต่อไปครับ โปรยต่อไปให้คนอื่นเหมือนเดิม อ้าวทำอะไร ผูกแขนนาคครับ ลำดับต่อไปคือพิธีการผูกแขนนาค อืม ผูกแขนนาคอยู่ครับ หมอสูตรนะครับหมอสูตรก็ผูกแขนนาคก่อน โอ้โหมีการแบ่งแบ่งเหรียญโปรยทานกันแล้ว โอ้โหยาย แหมคุณยายนี่ tag team มาเลย โอ้โห ยาย tag team มาเลยครับ นี่บืนบืนบืนตะนิบาทแล้วนี่ ฮะ โอ้โหยี่สิบบาท ไหนได้จักบาทแล้ว เหรียญอะไร ไหน
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเหรียญอะไรน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ทำไมเท่เหลือเกิน เหรียญอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเอามาให้ดูก่อน อะไรนะท่านผู้ชมเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญหยอดเกมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ใช่ครับเรียนยศเกม
ใช่ไหม เออ
ในในโลตัสอ่ะมีอ่ะเนี่ยเยอะเรียนยศเกม
เออ เด็กๆสนุกมากเลยครับ
อันนี้มันคืออะไร
ไหนไหน อันนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันเออ ดูครับเด็ก อันนี้มามาหมดบ้านหนองบัวหรือยัง หมดแล้วหมดบ้านหนองบัว มาเพื่องานนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเจ้าเจ้าคนละกี่พันวันนี้
มัน
เงินเงิน
มันได้มันได้คนละสิบนะ
เงินในนั้นนะเงินในนั้นมีอยู่แสนหนึ่ง
โอ้อันนี้อันนี้มัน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 สิบบาท
นะพี่โปย อะไรนะ
เก็บได้ครับอันนี้มันสิบบาทเนี่ยอันนี้มันสิบบาท
อ๋อเก็บ เก็บเท่าที่เก็บได้อ๋อสิบบาท
ถ้าใครเก็บได้มันได้สิบบาทอันนี้
โอ้ ไหนเราพูดไทยชัดๆหน่อย
มันมันได้สิบบาท
สิบบาท สิบบาทเลยป่ะ มันได้สิบบาทเลย เออสิบบาทสิบบาท
ของของมันแพงสิบบาท
พูดไทยไม่ค่อยชัดเออ
กินในคอมเมนต์ว่าเด็กๆ
อืม ผูกแขนนาคครับ นึกถึงเราตอนเด็กๆอ่าก็ดูดูเอานะครับ ดูเอาท่านผู้ชมตอนเด็กๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหนี่เป็นแก๊งเลยเนี่ย เออ ไหนไหนเอาเอามานับที่ได้เท่าไหร่แล้วดิ นับให้ดูหน่อยนับให้ดูหน่อย ไม่นับ ได้ค่าไอติมไหม ฮะ
พอได้ครับพอได้ครับ
พอได้ค่าไอติม อ๋อ
ผมได้ผมได้
ไหนไหนไหนเอามาให้เอามาให้ดูหน่อย
ผมได้ล้านหนึ่งแล้วตอนนี้
ฮะ
มีเต็มกระเป๋าแล้วเนี่ยผมยังหนักเลยจับดู
โอ้เต็มกระเป๋าเลย อ๋อโอเคโอเค
หนักตึกเลยเนี่ย นี่นี่หนึ่งบาท
อืม โอ้โหดูดูครับนี่นี่นี่แก๊งเขาโอ้โห ดูโอ้โหมีทุกวัยครับ สามสี่ห้าขวบ ไหนอันนี้กี่ขวบเนี่ยกี่ขวบ อันนี้กี่ขวบครับ กี่ขวบ หกขวบอันนี้กี่ขวบครับ กี่ขวบ ห้าขวบ ไหนไหนไหนใครห้าห้าขวบ มีไหมห้าขวบ ไหนใครหกขวบ เจ็ดขวบ มีไหมเจ็ดขวบมีไหมปหนึ่ง
นี่ไงปหนึ่งนี่ไงปหนึ่ง
เออ ไหนเจ็ดขวบครับคนไหนเจ็ดขวบ
ปหนึ่ง
อ๋อเจ็ดขวบไหนคนไหนแปดขวบ
แปดขวบปสอง
ไหนแปดขวบอยู่ไหนปล่อยแปดขวบ เกิดเทเกิดเทแปดขวบ เออมาเกิดบ่มีเป็นปะ
ก็คงสิบสามขวบครับ
สิบสามขวบ อ๋อสิบสาม ไหนไหนใครใครมีแฟนแล้วใครมีแฟนแล้ว
นี่ครับนี่ครับ
นี่เหรอนี่เหรออ๋อมีแฟนแล้ว โอ้ย นะฮะ เอาเด็ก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  เด็กเด็กมาเอาแมสแล้วเด็กใส่แมส อ่าเด็กใส่แมสก่อนนะฮะ ลืมไปเลย เออเอามาแจกละเอามาแจกแม่ไม่ใส่ อ่ะนะฮะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปกับอ่า เด็กๆก่อนนะครับหมุนอุ้ยปุ้ยเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเด้อ สวัสดีครับ